สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ คาเฟ่ที่เป็น mini zoo มากับใครรู้ไหม มากับแม่เพื่อน แม่จะมากินกาแฟก็พาไปเที่ยวสวนสัตว์ mini zoo ไป ตอนนี้ก็เข้ามาสั่งเครื่องดื่ม ตอนนี้ก็รออาหารอยู่นะคะ เพราะว่ายูไม่ได้กินข้าวมาจากบ้าน ระหว่างนี้ก็เลยดื่มกาแฟ ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูสวนสัตว์กัน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นกับน้องๆ มีผักมา2แก้วค่ะ เอาใบเสร็จไปสแตมป์ก่อนนะคะ วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ไปเจอตัวแรก โอ้ยทุกคนอันแรกก็คือ หนูฮิปโป มันเหมือนฮิปโปมาก ดูดิ น่ารักมาก สวัสดีจ้ะ ตลกอ่ะ เขาขึ้นมาโชว์ตัวถ่ายรูปนะคะ อันนี้ตัว prairie dog นะคะ น้องกำลังวุ่นอยู่กับการทำอะไรไม่รู้ทอผ้าเหรอ ตัวเล็กจิ๊ดเดียวเอง คืออายุ 4-5 ขวบแล้วเหรอทำไมตัวแค่นี้เหรอคะจะตัวแค่นี้ตลอด ฮัลโหล พี่แม่ก็ใส่ชุดสวยเรียบร้อยนะคะ เป็นไง นี่มาเล่นกับคนนี้ดีกว่า น้องกวาง กินอันนี้ไหม แครอทไหมโย อ่ะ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 ใช่ เพราะว่ามันอยากกินแครอทน่ารักมากเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ ให้กินฟักทอง โอ้ยน่ารักอะจับได้ไหมอะจับได้เปล่า โอ้ยจับได้ น่ารัก ไม่แบ่งคนอื่นเลยเหรอ มีอีกสองเราต้องมาถ่ายรูปคู่กัน น่ารักมาก เฮ้ย อยากเข้ากล้องด้วยเหรอ จะกินเหรอ จะกินอะไรอ่ะ กลัว ต่อไปเราจะมาให้อาหารอูฐกัน อูฐ น้องอูฐกินไหม จะให้อูฐแล้วกวางมา หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูคาปิบาร่ากันค่ะ แล้วก็สัตว์อื่นๆที่อยู่ด้านในอีกนะคะ ยังอยู่อีก นี่ค่ะ เขามีม้าแคระด้วย ฮัลโหล สวัสดีจ้ะ มาทักเหรอ พาไปคาปิบาร่า แต่ก่อนจะไปเจอคาปิบาร่า เราจะเจอกับสถานที่ที่รองเท้าเยอะมากเห็นไหมคะ อันนั้นคือบ้านแมวค่ะ เขาจะมีแมวเยอะมาก แล้วก็เด็กๆคงจะชอบมากนะคะ คนเข้าไปดูเยอะมากเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นกับพวกม้า พวกคาปิบาร่าก็ได้ ใช่ไหม มีเด็กมาเรียกร้องความสนใจอยู่ตรงนี้ เด็กผู้ถูกคุมขัง ฮัลโหล โอ๊ย เป็นไรอ่ะ นู่น ตัวแสบทั้งสาม และคุณ ชื่ออะไร แนะนำตัวเหรอ พาเพื่อนมาด้วยเหรอ ไหนเพื่อนอยู่ไหน เออ เอาสิ สวัสดีจ้า โอ้โอ้โอ้ ตัวนี้ก็ตามมาไม่หยุด เอาอะไร อ่ะ ตรงนี้ก่อน อุ้ย อยู่กับน้องแพะค่ะ ฝั่งนู้นเป็นคาปิบาร่า เจอแล้วคาปิบาร่ากำลังกินข้าวอยู่เลย แต่ลูกๆไปพักผ่อนอยู่ อร่อยบอก วันนี้ก็ดูครบทุกอย่างแล้วนะคะ ร้อนอบอ้าว ได้เวลาออกจากสวนสัตว์แล้ว ไปค่ะ bye bye ลิงก่อน ว่าเธอจะได้อะไรจากฉันน่ะ
สวยสุด
อย่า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 ดึงผมเขานะ
ก็ได้แล้วท่านี้ ก็ได้ท่านี้แล้ว
ขโมยต่างหูหรือเปล่า
ก็ได้ท่านี้แล้ว สุดสวยสุดสวย
เราสวยใช่ไหมล่ะ สวยใช่ไหม ตกใจเหรอ กัดหรือเปล่า ไม่กัดใช่ไหม เฮ้ยแม่จ้องตา ไม่ยอมคุยกับหนูอ่ะ เขากัดไหมคะ
แบบนี้ก็ไม่กัด
ไม่กัด
พาไปแยกมันด้วย
อ๋อ อ๋อแต่
แต่หน้าก็สวยนะ เขาเป็นตัวเมียหน้าก็สวย
สำหรับวันนี้นะคะ การมาเที่ยวสวนสัตว์ก็จบไปแล้ว อันนี้รถเรา อันนี้แม่ที่พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วค่ะ ก็ นี่ พื้นที่ของคาเฟ่เขานะคะ ฝากนะคะสำหรับใครที่อยู่แถวๆนี้หรือว่าอยากหากิจกรรมทำนะคะ ลองมา ที่คาเฟ่บลูโกนะคะ ก็มีสวนสัตว์มินิซูเผื่อใครที่อยากพาครอบครัวมาเที่ยว ไปไปค่ะแม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า ไปไหนทำอะไร บ๊ายบายค่ะ